สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้บันทึกลับแดนสยามจะพาท่านมานะฮะที่สำนักนะฮะของคุณเนนแอร์หรือปู่เนนแอร์นะครับจอมขมังเวทนะครับจะมีพิธีปลุกเสกพลังพิธีต่างๆจะมีท่านฤาษียืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบพิธีแล้วแบบเร่งด่วนอัด วัตถุมงคลจะเป็นกุมารนะฮะกุมารที่ปลุกเสกอยู่นะที่ปู่ฤาษีท่านทำเป็นกุมารนะครับแล้วนี่จะเป็นมวลสารต่างๆเป็นสีผึ้งนะครับที่ เรียกว่าจอมขมังเวทบรรลือโลกทีเดียวนะครับนี่เดี๋ยวจะพาผู้ชมมาดูการประกอบพิธีต่างๆตรงนี้นะครับ
โอเค
ที่
เอาไอ้ไอ้
โอเค
สิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธา มาทักขิเน
ผมน้ำมนต์
ปะโต ปะโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาทังสุขโน ปะโตสุโห โตจาสุยิขัง
ตังพามจาริสุขาย อังวาจา
กัมไมปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกาตวานาลปัตตเท ปะทากิเน เอาออกมาเลยออกมาให้ปู่เลยจัดการ
ครับก็มีหนังสือนะที่เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์นะครับของอิทธิต่างๆในเรื่องของแผ่นดินไทยเรานะครับที่จริงแล้วจะเป็นหนังสือใช่หรือไม่ใช่ไหมครับวันนี้บกเปลี่ยนเป็น
เป็นฤทธาเวช
ฤทธเวชนะมาหน้าที่จะออกท่านบูชานะครับมีหลายรุ่นหลายแบบทีเดียวนะครับติดต่อได้นะครับจะมีเบอร์โทรขึ้นนะครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับก็กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ที ที วี New รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น ดี วี ดี วี ซี ดี ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ หรือคลิกไปที่ ที ที วี นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช